oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เพราะว่าคือสำหรับหนูอะหนูไม่ได้ต้องการของขวัญอะไรเลยค่ะทุกอย่างบนโลกใบนี้ถ้าเรามีความสามารถเรามีกำลังอะเราหาเองได้แต่ว่าความรู้สึกดีๆความตั้งใจของคนคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเราอะมันสำคัญกว่าให้เพื่อนๆรู้ว่าเฮ้ยเขาอะคือคนสำคัญสำหรับเราในวันนี้อะไรเงี้ยคือชอบก็ให้แม่มาขอค่ะ
เอ้ย
ตั้งหน้าตั้งตาถามเลยนะ
<laughs>
ไม่ถามเรื่องอะไรเลยนะเอาวันเกิดเลยใช่ไหมคะ
เออเอาเข้านี้เลยเข้าเลย
ดีดีดีค่ะจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะคือเหมือนแค่อยากนัดเพื่อนรวมกันกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่เคยรวมเพื่อนเลยแล้วเหมือนปีที่ผ่านมาคือเรื่องคุณแม่เนาะก็เหมือนมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆเหล่านี้
อืม
support เราเยอะมาก เราคือแค่อยากจะแบบนัดมารวมกันในวันที่เราให้ความสำคัญว่าเขาสำคัญกับเรานะแค่นั้นเองค่ะ
จัดใหญ่เลยไหมคะ
จริงๆอ่ะแค่ชวนกินข้าวจริงๆค่ะแต่เพื่อนด่ากันหมดเลยบอกว่าไหนบอกว่าชวนกินข้าวธรรมดา หนูก็รู้สึกว่าชวนกินข้าวธรรมดาจริงๆแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้รู้ว่าแบบเอ้ยแบบจัดร้านสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งใจจะชวนเพื่อนทีแรกกี่คนแล้วมันกลายเป็นกี่คน
ตอนแรกอะค่ะคือมีเพื่อนประมาณแบบ 3-4 กลุ่มก็ตั้งใจจะชวนแค่ตอนแรกแบบ เพิ่มมาทีละคน2คน3คนจนรวมกันแบบตอนแรกคือเหมือนร้านอาหารคือเขาก็ดีลแบบประมาณแบบ26ตอนหลังก็คือเป็นแบบประมาณแบบเกือบ40อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า เพิ่มทุกอย่างเลยเอาอาหารมาเพิ่มหมด
เพิ่มหน้างาน
เออ
ปีนี้พิเศษยังไงบ้างก็เหมือนอย่างที่บอกว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่เรารู้สึกว่าคนกลุ่มนี้คืออยู่เคียงข้างเราในวันที่เรามีปัญหาค่ะเราแค่คือถ้าหนูชวนแค่กลุ่มเดียวหนูก็ รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับคนที่ณวันนั้นเขาอยู่เคียงข้างเราก็เลยรู้สึกว่า อาจจะดูแลได้ไม่ครบเหมือนทุกปีคือทุกปีอาจจะแยกกันกินข้าวแต่ว่าปีนี้อาจจะดูแลได้ไม่เหมือนทุกปีแต่แค่อยากแบบให้เพื่อนๆรู้ว่าเฮ้ยเขาอะคือคนสำคัญสำหรับเราในวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งปีนี้ขออนุญาตนะครับปีนี้ก็ไม่ได้มีคุณแม่ด้วยเหมือนกันเป็นปีแรกเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกของเรา
คือตอนแรกอะมีความรู้สึกว่าอยากกินข้าวอยู่บ้านเงียบๆเพราะว่าเราก็เหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างมาค่อนข้างเยอะอะค่ะแต่แค่นึกบรรยากาศว่าบ้านหลังเดิมที่แบบมีบรรยากาศเดิมๆที่มีแม่อยู่แล้วแบบนั่งกินข้าวแบบพ่อพี่สาว3คนเงี้ยแบบรู้เลยว่ามันจะต้องหดหู่แบบมากๆมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแบบไม่คิดถึงแม่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคออกไปกินข้างนอกกินข้างนอกก็เหงาอยู่ดีมีกัน3คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบงั้นชวนเพื่อนมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งก็คลายเหงาได้จริง
ใช่ค่ะก็ลืมไปพอมันเลยวันเกิดมันก็เป็นแบบไม่มันก็คิดถึงแต่ไม่ได้คิดถึงมากเท่าวันเกิดของเราอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็มีภาพบรรยากาศเวลาที่เรามีคุณแม่อยู่ในทุกๆปีเพราะว่าหนูจะเป็นคนแบบกินข้าวกับแม่ทุกวันเกิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ๆ
ไม่มีเลยค่ะใช้มาเยอะมากเงินปีที่ผ่านมา <laughs> ก็เลยแบบปีนี้ก็เป็นแบบเป็นปีที่แบบ คือไม่ได้ให้ของขวัญตัวเองเท่ากับการที่ได้แบบมีเวลาอยู่กับคนที่เรา อยากขอบคุณเขาในวันที่ผ่านมาของเราอะไรเงี้ยค่ะคุณไมค์
ไม้มาด้วย
คือนางก็น่ารักตรงแบบคือหนูอะจะเหมือนถ้ารู้สึกว่าต้องจัดวันเกิดอะค่ะคือไม่เคยจัดแล้วจะรู้สึกเหนื่อย
ค่ะ เออ
พอแค่ดูแลเพื่อนหลายๆคนรวมกันก็เหนื่อยแล้วคือเป็นคนแคร์คนแล้วเหมือนชวนเพื่อนมาจะรู้สึกว่าเราอะแค่ต้องการให้เขารู้นะว่าเขาสำคัญแต่ในทางกลับกันคือเราเหนื่อยที่เราต้องดูแลทุกๆคนให้เขาไม่เหงาอะเพราะเราเป็นเจ้าแม่เราเป็นแม่งานเราก็ต้องดูแลความรู้สึกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าจะให้เรามาจัดร้านเองอะไรเองดีลเองเงี้ยเราก็จะรู้สึกเหนื่อยอะไรเงี้ยเขาก็แบบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไมค์คุยให้พอดีเจ้าของร้านรู้จักกันเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็รู้ว่าอาหารแบบดีแต่ว่าไม่ได้รู้ว่าจะแบบมีการจัดโต๊ะลูกโป่งอะไรเงี้ยไม่ได้รู้เรื่องค่ะ
จัดแจงให้เลย
ใช่ถึงบอกว่าเพื่อนด่าว่าแบบเพื่อนใส่กางเกงขาสั้นมาเพราะว่าบอกเพื่อนว่ากินข้าวกันชิวๆอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
รู้ใจแล้วนะ ว่าแบบอะไรชอบไม่ชอบยังไง
ก็หนูรู้สึกว่ามันเกินคาดเพราะจริงๆอ่ะไมค์เป็นคนที่แบบ ถ้าในความเซอร์ไพรส์หรือในความแบบว่าเขาจะเป็นผู้ชายที่ไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้คิดว่าแบบจะต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่าเอ้ย เรียนรู้เราขึ้นนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูเป็นคนแบบ
อ่า
detail อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โต๊ะก็ต้องแบบดอกไม้แบบ ดูแบบ มันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆก็เอามาตั้งตั้งตั้งมันแบบมันต้องคิดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงบ้างคะอธิบายได้ไหมคะ
คือดอกไม้มันก็ดูแบบว่ามีหลายประเภทมีแบบมีแจกันหลายรูปแบบตั้งแบบเรียงมีชื่อมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเลยรู้สึกว่าเขาดูแบบตั้งใจดูแบบ
ใส่ใจ
ใช่เพราะว่าคือสำหรับหนูอะหนูไม่ได้ต้องการของขวัญอะไรเลยค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ถ้าเรามีความสามารถเรามีกำลังอะเราหาเองได้แต่ว่าความรู้สึกดีๆความตั้งใจของคนคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเราอะมันสำคัญกว่าเพราะนั้นหนูก็จะให้ความสำคัญกับความรู้สึกที่คนคนหนึ่งที่เขาแบบ ทำเพื่อเราอะ ในทุกๆรูปแบบไม่ว่าจะเพื่อนคนไหนอะไรเงี้ยขอแค่แบบของไม่ต้องแบบแพงก็ได้แต่แบบขอให้รู้ว่าอยากมานะแบบ
เออ
อยากมาในวันของปุ๊กนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม้รู้ใจขนาดนี้สถานะยังคงยังไงคะ
คือชอบก็ให้แม่มาขอค่ะ
โอ้ ย <laughs> เดี๋ยวเขาไปขอนะคะ
ยังค่ะยังไม่ได้ก็
อ่า
ชิวๆค่ะ เหมือนก็เป็นปีนี้เป็นปีที่แบบหนูรู้สึกหนูเหนื่อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นปีที่เหมือนนับหนึ่งใหม่ในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างที่บอกว่าการเงินก็คือจากที่ไม่เคยเอาจริงเอาจังกับการหาเงินก็รู้สึกว่าเฮ้ยในวันที่แม่เราอะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยเงินที่มันมากพออะ
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งข้างหน้ามีใครสักคนหนึ่งในครอบครัวเราต้องอยู่ในภาวะแบบนี้เราก็ต้องมีมากพอสำหรับชีวิตของเขาเหมือนกันนะคะเป็นปีที่รู้สึกว่าเฮ้ยเงินสำคัญกับเราจริงๆนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นปีที่ มุ่งมั่นทำอะไรหลาย ๆ อย่างใหม่รวมถึงการตั้งหลักกับชีวิตที่เราไม่มีคนที่เรารักที่สุดแบบแต่ก่อนเราคือเคยมีเขาเป็นเป้าหมายในชีวิตตอนนี้เราก็คือมันต้องเปลี่ยนเป้าเป็นรูปแบบอื่นไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราแบบค่อนข้างแบบจริงจังกับอะไรหลาย ๆ เรื่องซึ่งคนที่อยู่ข้างๆก็จะแบบเหมือนไม่ค่อยได้เจอกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็จะแบบไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้เจอกันกินข้าวอะไรเงี้ยค่ะเขาเข้าใจนะคือไมค์เป็นคนที่ดีมากๆคือเป็นคนที่แบบให้กำลังใจตลอดไม่ว่าเราจะเหนื่อยเราจะยุ่งแค่ไหนคือไม่เคยจะแบบว่าเอ้ยทำไมเราอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะจะเป็นแบบเฮ้ยเต็มที่แบบเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยค่ะ
เขาเคยเรียกร้องหรือขอเวลาจากเราบ้างไหม
ไม่เลยค่ะ ไมค์เป็นเพื่อนที่แบบ ไมค์เขาเชื่อมั่นในทุกอย่างที่หนูทำอะว่าถ้าเกิดแบบ ถ้าหนูมีเวลาหนูก็คงจะแบบติดต่อมากกว่านี้หรือถ้าแบบช่วงไหนเหนื่อยยุ่งเขาก็จะแบบเฮ้ย support ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าการแบบต้องคุยทุกคืนต้องอะไรอย่างนี้ทุกครั้ง
ไม่ค่ะเป็นคนแบบ ไมค์เป็นผู้ใหญ่อะที่แบบเรารู้สึกว่าคนคนนี้เวลาอยู่ข้างๆเราแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่รู้สึกกดดันแล้วก็ในความเชื่อใจความเชื่อมั่นในตัวเราที่เขามีต่อเราอะไรเงี้ยมันทำให้เราไม่ได้รู้สึกว่าการจะมีใครสักคนหนึ่งในชีวิตมันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยหรือว่าเรารู้สึกว่าแบบต้องทำอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าให้แบบเปรียบสถานะก็ยังเป็นเพื่อนชายคนสนิทถูกปะ
ใช่ก็อย่าเพิ่งด่ากันนะคะ
ยังอยู่ยังคงอยู่ ยังไม่ได้
เขา ทางเขาไม่แบบ คะยั้นคะยอเราบ้างเลยเหรอ
หนูเป็นคนที่ถ้าแบบอยากให้มันพร้อมจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูว่าชีวิตคู่มันขึ้นอยู่กับ หลายๆปัจจัยอะไรเงี้ย คือทุกวันเนี้ยคือการที่เรามีเขาอยู่ตรงเนี้ยคือเราก็ให้เกียรติเขาที่สุดเขาก็ให้เกียรติเราที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็เชื่อว่าถ้าวันหนึ่งแบบต่างคนต่างแบบพร้อมกันทั้งคู่อ่ะมันก็คงไม่ได้แบบมีอะไรที่ทำให้มันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าหนูก็เข้าใจแฟนคลับที่แบบว่าเฮ้ยกักสถานะหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เข้าใจก็แต่ว่าเชื่อว่าวันหนึ่ง คนก็จะค่อยๆเข้าใจเองคือบางทีรูปแบบความรักมันไม่จำเป็นต้องเป็นในรูปแบบสถานะที่ทุกคนคาดหวังอะแต่ว่าเรารู้แค่ว่าเราทำอะไรอยู่แล้วเราให้เกียรติเขาเต็มที่ค่ะแล้วก็แฟนคลับที่เป็นแฟนคลับจริงๆก็รู้ว่า ทุกคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะไม่ได้แบบว่า แบบทำตัวเละเทะแบบว่าไปดินเนอร์ทั่วราชอาณาจักรก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกที่ที่ไป ต่างคนต่างรับรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็โฟกัสงานของตัวเองเต็มที่ทุกฝ่ายจริงๆเจอคุณแม่มานานแต่ว่าแค่แบบคุณแม่อาจจะไม่ได้แบบออกในสื่อของฝั่งหนูเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักมากๆแล้วก็แบบดูแลหนูดีมากๆในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะคือครอบครัวคุณไม้น่ารักค่ะคือคุณแม่เป็นคนจริงใจเป็นคนแบบว่ารู้สึกอะไรก็พูดอย่างนั้นมันก็ทำให้เราอ่ะก็อยู่ง่ายเพราะว่าเราก็เป็นคนแบบตรงๆเหมือนกันคือถ้าเกิดแบบแม่พูดอันนี้เราก็อ๋อจะเข้าใจว่าอ๋อแม่อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเข้ากับแม่เขาได้ดีส่วนไมค์เข้ากับพ่อเราได้ดีเหมือนกัน
คุณพ่อหนูไม่ค่อยพูดแล้วไมค์ก็เป็นคนไม่ค่อยพูดเพราะนั้นไมค์ก็ต้องพยายามที่จะพูดเพราะว่าพ่อเป็นคนพูดน้อยใช่ใช่ค่ะ